สวัสดีจ้า มื้อนี้ Eat to แซ่บก็สิพามากินขนมจีนเด้อจ้ะมื้อนี้เฮ็ดขนมจีนเองจ้ะมื้อนี้เฮ็ดขนมจีนเองจ้ามื้อนี้มากินนำกันเด้อจ้า น้ำยาป่าปลานิลจ้าเฮ็ดเองจ้า นี่เป็นตาแซ่บบ่ตีนไก่จ้ะน้ำยาป่าตีนไก่ปลานิลอืมผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินนำกันเด้อจ้าอืมมื้อนี้เขาเฮ็ดน้ำยาป่าน้ำยาป่าตีนไก่ปลานิลสองโตพุ่นเด้มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อจ้าอืมตีนไก่มื้อนี้อืมเป็นตาแซ่บบ่จ้าขนมจีนตีนไก่มีผักนำด้วยจ้ะผักกะหล่ำแล้วก็ถั่วผักกะหล่ำแล้วก็ถั่วจ้ะโรยลงไป <laughs> มีกะหล่ำมีถั่วแล้วก็มีผักกระเฉดผักกระเฉดน้ำแล้วก็มีมะเขือมะขุมะเขือพวงติอันนี้ก็บ่ฮู้อิหยังจำบ่ได้แล้วก็มีแตงแล้วก็มีลูกลูกนี่ลูกนี่เมื่อวานกินบ่หมดนี่จ้ะลูกนี้กินมาหมดจั่งใดก็มากินนำกันเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันเด้ออืมซดน้ำก่อนอืมแซ่บจ้ะกินนำกันเด้อแซ่บๆเด้อจ้าอืมแซ่บใส่ผักไปหลายๆมีผักกะหล่ำอืมแซ่บขนาดนี้จ้ะเฮ็ดเองอืมอืมแซ่บลูกเมื่อวานแซ่บ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บ มะเขือพวงจ้ะมะเขือพวงจ้ะ เช็คน้ำเช็คน้ำ แซ่บแซ่บ ผักหลายจ้ะผักหลายจ้ะ หั่นแล้วก็เต็มอยู่ ขึ้นเขาเลยมั้ง ผัก กินเส้นก่อนยังค่อยกินตีน มันถึงยอกตีนก็ได้ แค่แผ่ผักอะไร เรื่องเด็กน้อยก็แซวๆอยู่จ้ะ บ่รู้ลูกผู้ใด อยู่หน้าบ้านเต็มอยู่ อืม อืมแบบ จับเป็นว่าเมิดพี่น้อง ไอ้ ยังเหรอนี่ติด แซ่บ เอาตีนไก่มาหลายโพด <laughs> ตีนไก่ อืม แซ่บ นุ่มดี อัน หนูขออีกอันหนึงด้วยจ้ะ ผู้ใดที่ติดตามหนูมา เดี๋ยวอีกบ่จักมื้อ สามสี่มื้อเด้อจ้ะใจเย็นๆเด้อจ้ะเดี๋ยวหนูสิ ไปเที่ยวหาอยู่บ้านละจ้ะใจเย็นๆเด้อผู้ใดที่ติดตามมาเด้อจ้ะแล้วคนที่ติดตามมาแล้วก็ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนูแน่เด้อจ้าจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า ผู้ใดที่ติดติดต่อมาใจเย็นๆเอ้ยติดตามมาแล้วก็ใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวน้องสิกลับไปหา เดี๋ยวสิแวะไปเที่ยวหาอยู่บ้านใจเย็นๆนะจ๊ะไปหมดซุบ้านเลยจ้ะ ไปหาซุคนล่ะค่ะแต่ว่าใจเย็นๆไปซุคนนะคะตอบให้ซุคนไปให้ทุกคนไปเที่ยวหาซุคนล่ะค่ะแต่ว่าใจเย็นๆนะเด้อจ้า